สวัสดีท่านผู้ชมอีกช่วงนะคะ ยังอยู่ที่ไหมบ้านสาวเลยอีกช่วงหนึ่งนะคะ ผืนนี้ลายโบราณนะคะ ลายพนมเปง พนมแปลว่าภูเขา เปงแปลว่าเต็ม พนมเปงหมายถึงภูเขาทั้งลูก ลูกใหญ่ๆทั้งลูกนะคะ ไม่ใช่ลายพนมเปญนะคะ บางท่านเข้าใจผิดคิดว่าลายนี้เรียกว่าลายพนมเปญกรุงพนมเปญของกัมพูชา จริงๆแล้วลายผ้าแบบนี้เป็นลายผ้าของสุรินทร์มีมาเนิ่นนานมากแล้วจำได้นะคะแอดมินจำได้ว่า เคยเห็นผ้าที่คุณแม่นุ่งแต่งงานนะคะ ลายแบบนี้ ก็หมายถึงว่าลายนี้น่าจะมีมาเป็นร้อยๆปีแล้วล่ะนะคะ สุรินทร์เราจะมีลายพนมเปง คือภูเขาลูกใหญ่เต็มลูก ลายพนมบะหมายถึงภูเขาที่ขาดภูเขาที่หักนะคะ แล้วก็ลายพนมกันละ พนมกันละนี่ลายจะเล็กกว่าลายพนมเปงนะคะ ผืนนี้เป็นไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ตัวเส้นยืนเป็นไหมน้อย แต่ตัวเส้นพุ่งนี่เป็นไหมบ้านสาวเลย ทอ3ตะกอนะคะ ผ้านุ่มมาก ผ้าที่เป็นไหมเส้นใหญ่ลักษณะนี้เนี่ยเวลาเดินเวลานุ่งเนี่ย พอใช้ไปสักพักผ่านการซักน้ำสัก 2-3 ครั้งนะคะ แล้วเรานุ่งเดินเนี่ยผ้าจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรมีสปริง จะเหมือนเด้งดึงๆนะคะ ผ้าจะสวยมากผ้าลักษณะนี้นะคะ ยิ่งใช้ยิ่งซักน้ำยิ่งเงายิ่งนุ่มนะคะ เป็นผ้าโบราณค่ะ ฟืมไม้เก่าเก็บนะคะ อายุผ้าน่าจะประมาณ 30-40 ปีแล้วค่ะ ผืนนี้ จำไม่ได้เลยว่า จริงๆแล้ว คนทอชื่ออะไรนะคะ เพราะว่า ผ้าเยอะมาก ตอนนี้ชาวบ้านเอาผ้ามาให้ช่วยเยอะมากนะคะ ทุกคนเดือดร้อน ก็คือลูกหลานที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ย ว่างงานไม่มีรายได้ไม่มีเงินส่งมาก็ แม่ๆก็จะ ค้นเอาผ้าที่ทอเก็บไว้เนี่ยออกมา ขายนะคะ ผ้าผืนนี้ได้อารมณ์ผ้าโบราณเลยค่ะ ลายใหญ่นะคะ ลายใหญ่มาก แล้วก็เป็นไหมสาวเลย ไหมสาวเลยนี่เส้นจะใหญ่กว่าไหมน้อยนะคะ เส้นจะไม่เรียบ เส้นจะขรุขระ สำหรับท่านที่ชอบผ้า หนาๆแน่นๆ เส้นใหญ่ๆขรุขระขรุขระนะคะ ก็จะเป็นผืนนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เส้นใยไหมเห็นไหมคะ มันก็จะมีปุ่มๆ ทั้งผืนเลยค่ะ อาบน้ำยาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้สอยริม อาบน้ำยาเราก็จะอาบแบบอาบผ้าโบราณนะคะ อาบมือโบราณ ยังรีดด้วยเตารีด โบราณนะคะ เชิงผ้าก็ลายโบราณนะคะ ผืนนี้ได้อารมณ์ผ้าโบราณมากนะคะ ผืนนี้ท่านใดถูกใจทักทายมานะคะ 3,500 บาท โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ผ้านุ่มมากค่ะ ไหมบ้านสาวมือทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ลายพนมเปง ภูเขาทั้งลูก ภูเขาลูกใหญ่เต็มลูกนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ